ผมจะแปลงหญ้าหวานอิสราเอลครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวเราจะนำไปใช้ในการทำอาหาร ไก่นะครับแบบลดต้นทุน
ครับวันนี้เราก็จะมาดูเรื่อง อาหารนะครับลดต้นทุนการเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ว่ามีวิธีการยังไงนะครับเผื่อ ได้แลกเปลี่ยนกับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ครับ นะครับ ก็อันนี้ ก็อยู่ที่สวนเพื่อนดานะครับ รายละเอียดกำลัง ทำการย่อยเครื่องนะครับ ของหญ้าหวานอิสราเอลถ้าใครไม่มีเครื่องนะเป็นการลดต้นทุนอีกอย่างก็คือใช้สับแต่ต้องใช้เวลานานหน่อยใช่ไหมเพื่อน
อืมสับมันจะไม่ละเอียด
อ่า
มันจะได้ไอ้นั่นอยู่แต่มันก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวสุดท้ายไก่มันก็กินหมด
อ่า อ่า
เดี๋ยวไอ้ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปเอา ส่วนผสมอีกตัวนะครับมาผสม ก็คือไอ้ ที่สวนมีเป็นแป้งข้าวนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่มีเป็นลำ หรือว่าปลายข้าวก็สามารถใช้ได้ เดี๋ยวไปชมเราได้ หญ้าหวาน อิสราเอลมาเรียบร้อยครับเราก็จะมาใช้ตัวตรงนี้เป็นแป้งข้าวครับ แป้งข้าวซึ่งว่าไอ้ผ่านกระบวนการขัด ขัดสีนะครับ จากโรงสี เราก็ใช้ปริมาณหนึ่งต่อหนึ่งเลยก็ได้ครับ หรือถ้าเกิดใคร มีวัตถุดิบน้อยก็จะเป็นเป็นหญ้าสองแล้วก็ เป็นแป้งข้าวหรือว่าเป็น ลำนะครับ อัตราสองต่อหนึ่งก็ได้ครับ หลังจากนั้นก็ผสมเคล้านะครับ เอาง่ายๆแบบลูกทุ่งเลยนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ อ่ะต่อไปเราก็จะนำไปให้ไก่ครับ
ครับมีรายละเอียดหรือว่ามีประสบการณ์ที่แตกต่างกันก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์กันนะครับในการเลี้ยงไก่ไข่เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเป็นการลดต้นให้ได้มากที่สุด
ทุน
แล้วก็ให้ผลผลิตนะครับนะครับ
มีกำไร
เท่านี้เราก็สามารถอยู่ได้นะครับ ไก่อยู่ได้เราอยู่ได้นะครับท่านผู้ชม
ผม นี่ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับ ผู้ที่เพื่อนๆที่ว่าจะเลี้ยงไก่ไข่นะครับ ตรงนี้เราอาจจะเป็นลักษณะของเอ่อเป็นอาหารเสริม
ครับเออ
เพิ่มเติมนะครับ
ครับ แล้วอันนี้วันละกี่ กี่ฟองเพื่อน
ไข่ตรงนี้ไก่เรามีอยู่ประมาณ ห้าสิบกว่าตัวนะครับแล้วก็มันจะเป็นไข่ไก่ที่ว่าใกล้ปลดระวางแล้ว มันก็จะได้ประมาณอยู่ประมาณสามสิบกว่า
ครับ อย่างอาหารเท่านี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นก็อยู่ที่การออกไข่ของไก่นี่อยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าเออมันมีไก่แก่อยู่แต่เพียงแต่ว่าเรายังไม่ได้ปลดระวางให้นั่น
ครับก็ อ่าอ่า ครับครับก็ถือว่าโอเคเนาะก็เป็นการแลกเปลี่ยนกับอ่าท่านผู้ชมเนาะครับ
ครับผม
โอเคครับก็ลองไปทำดูครับท่านผู้ชมเนาะง่ายๆ นะครับ อย่างที่ ได้แลกเปลี่ยน